แบรนด์ Yuricoco ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น คว้ารางวัล Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้องใหม่ที่มาแรงมาก ๆ ค่ะสำหรับแบรนด์ Yuricoco ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนเกาหลี และวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน A และไบโอติน โดย ซี อี โอ สาวสวยคนเก่ง คุณสุกัญญา ยาท้วม ได้ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับรางวัลด้านธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญายาทวมนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Yuricoco ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนจากเกาหลีค่ะรู้สึกเอ่อเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็เอ่อได้พาเอ่อเอ่อแฟนซึ่งเป็นเอ่อผู้
อืม ใช้จริง
คิใช่ใช้จริงค่ะ ก็คือคนนี้ลดไปแล้วไปแล้ว เจ็ด กิโลค่ะอ่าเพราะว่ามะพร้าวนะคะเป็นสินค้าขึ้นชื่อของประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เอามาผสมกับคอลลาเจนเกาหลี แล้วก็มีวิตามินด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็พรีเมียมค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีขายทั้งในไทยแล้วก็ประเทศเกาหลีด้วยค่ะตัวนี้เอ่อช่วยเรื่องเอ่อสุขภาพนะคะก็คือเอ่อมีการควบคุมอาหาร
ค่ะ
แล้วก็มีช่วยเรื่องผิวผมเล็บค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการทานต่างกันไปค่ะ ตอนนี้feedback ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อลูกค้าทานแล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เกิดการซื้อซ้ำแล้วก็เอ่อมีรีวิวตีกลับมาเยอะมากค่ะทำให้สินค้าเนี่ยเป็นความต้องการของตลาดเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ทั้งในไทยแล้วก็เกาหลีค่ะเอ่อเหมาะกับคนรักสุขภาพนะตอนนี้ค่ะ แล้วก็เหมาะกับผู้สูงอายุหรือว่าวัยเด็กได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นออร์แกนิกธรรมชาติไม่มีสารอันตรายค่ะใช่ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่นะคะจะโดดเด่นเรื่องคุมน้ำหนักค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดใครทานน้ำมันมะพร้าวตอนเช้านะคะ จะช่วยเรื่องคุมอาหารแล้วก็อิ่มนาน พอทานไปเราจะรู้สึกอิ่มท้อง แล้วผลพลอยได้ของตัวนี้ก็คือมีคอลลาเจนด้วยช่วยในเรื่องผิวพรรณแล้วก็เล็บผมนะคะ ดีมาก ใช่ค่ะมีตัวแทนค่ะ ตอนแรกเราขายเองเอ่อโดยที่ยังไม่มีตัวแทนเยอะค่ะ แต่ทีนี้feedback กลับมาดีตัวแทนทานดี แล้วก็เกิดการที่แบบเอ้ยอยากฉันอยากขายด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้feedback ดีมากๆค่ะ เข้าไปที่ ไอ จี Instagram ค่ะ Yuricoco Official ได้ค่ะ หรือว่าในเพจนะคะ พิมพ์ไป Yuricoco ก็จะมีเพจของตัวแทนขึ้นมาเยอะแยะมากมาย สามารถสั่งซื้อและสมัครตัวแทนได้ค่ะ
ค่ะ